สวัสดีครับพ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงยามมื้อแลงเด้อพี่น้องครับมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ หลายๆคนนำอ่ากระถามว่าบ่าวเปียกไปไสหายไปไสพี่น้องครับช่วงนี้มันก็ยากเนาะ น้ำไห้น้ำนาพี่น้องครับช่วงนี้ก็ลงไห้ลงนาเนาะบางเทื่อก็เฮ็ดแน่บ่ได้เฮ็ดแน่คลิปก็ได้พี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาเฮ็ดแล้วครับพี่น้องครับ มามามื้อนี้เฮาก็ได้เป็นก้อยปลาหรือว่าหรือว่าลาบปลาครับปลาน้ำโขงเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ มื้อนี้มาพร้อมกับปังๆเด้อพี่น้อง <laughs> มาคันเอาไว้ข้างนะข้างหลังมา เอาไว้ในบ้านมันห้องครับถ้าเฮ็ดอยู่นี่ มันเห็นแล้วมันห้องครับก็เลยเอามานั่งข้างหลังนำพี่น้อง ฮะมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นก้อยปลาเด้อครับ ก้อยปลาแบบข่าส้ม แต่ว่าบ่ได้ใส่มดแดงเด้อครับ <laughs> มามามาครับ ของแซ่บมากินนำกันครับ นี่พี่น้องปลา สมอำลำครับ อืม ต้ม น้ำขาวเรือครับเขาจะบีบ น้ำน้ำมันขาสมมันนะครับมาใส่ต้ม มันถึงจะได้ออกมาเป็นสีสันแบบนี้ครับ หลายอย่างมือนี้พักกันเลยครับ ไข่หางนาคครับ อืม อืม คักขนาด ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง <laughs> ฮ้อนอยู่นี่ครับ ยากนำไร่นำนาครับช่วงนี้ครับ ฤดูกาล ลงไร่ลงนาแล้วครับ ครับปัง ปลาน้ำโขงเขาครับเฮ็ดหยังกินก็แซ่บ อืม สุดยอดครับครับ ปลาน้ำโขงเขาเฮ็ดหยังกินก็แซ่บนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำไหลครับ น้ำมันนิ่ง โอ้ ใส่ลูกโดดเข้าไปหน่วยเดียวก็เผ็ดแล้วครับ หลายๆคนก็ว่าบ่ค่อยกินเผ็ดผมบ่ค่อยกินเผ็ดนะแต่ว่ากินได้ประมาณนึงครับ บ่เผ็ดเลยก็มันบ่แซ่บ อืม โอ้เข้าท่าคักครับพี่น้อง อันนี้ ข่าส้มแบบบีบมะนาวใส่ครับบ่ได้ข่าส้มใส่มดแดงเด้อครับ นี่เฮ็ดลาบได้หลายอย่างหลายแบบครับ แซ่บพี่น้อง คักขนาดครับ ลาบปลาหรือว่าก้อยปลาเนาะ อีสานบ้านเฮาครับแถวริมโขงนี่ <coughs> ไปอยู่เขตริมโขงนี่จะ รู้ครับว่า สายปลาน้ำโขงเฮามันสิแซ่บ ราคาก็แพงกว่าครับ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเปียกขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ